ชั่วโมงจะมีสัมปชัญญะ เป็นสายสัมพันธ์สืบต่อกันตลอดเวลา แม้หลับลงไปแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองนอนไม่หลับเพราะสติไม่ขาดตอน สติตัวรู้หรือสติตัวรู้สึกสำนึก หรือสติอันเป็นตัวการซึ่งเป็นสติวินโยเนี่ย มันจะคอยจดจ้องอยู่ที่จิตตลอดเวลา พออะไรเข้ามาพับมันจะฉกออกไปเหมือนกับงูเห่าฉกเหยื่ออย่างนั้น ถ้าสิ่งใดที่มันยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงมันจะยึดเอามาแล้วก็พิจารณาค้นคว้าจนรู้ความจริง ถ้ามันรู้แล้วพอสัมผัสรู้พับมันก็มันนิ่ง เวลาเราจะทำงานทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดสติตัวนี้ มันจะคล้ายๆกับว่าเป็นตัวรู้ปรากฏอยู่ในท่ามกลางแห่งทรวงอก ส่วนที่ส่งกระแสออกไปทำงานมันก็ทำงานของมันอยู่ตลอดเวลา ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราสามารถที่จะเอาพลังแห่งสมาธิไปใช้ในงานทุกประเภทได้การทำสมาธิอันใดทำให้ท่านเบื่อต่อโลกต่อครอบครัวมันยังไม่ถูกต้องหรอก ถ้าทำสมาธิมีสติปัญญารู้จะเห็นจริงดีแล้วต้องสามารถเอาพลังของสมาธิไปสนับสนุนงานการที่เราทำอยู่ได้ นักศึกษา ก็ต้องเอาพลังแห่งสมาธิไปสนับสนุนการศึกษา เคยให้คำแนะนำแก่นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ ว่าวันแต่ละวันละวันเราไปเรียนหนังสือ วันนี้อาจารย์ท่านสอนอะไรมา พอกลับมาถึงที่พักเสร็จธุระแล้วให้วิตกถึงวิชาที่เราเรียนมาในวันนั้น มาคิดทบทวนเป็นการทวนความจำ คิดไปคิดมานึกไปนึกมาอยู่อย่างนั้นด้วยความตั้งใจ ผลปรากฏว่าทำให้นักศึกษาทั้งหลายที่มีความสนใจปฏิบัติอย่างนี้ มีสมาธิแล้วก็สามารถเรียนหนังสือเก่ง สามารถที่จะเอาสมาธิไปสนับสนุนการศึกษา และงานการที่เราทำอยู่ บางท่านถึงกับเอาพลังของสมาธิ ไปช่วยสร้างเครื่องมือวิทยาศาสตร์ขึ้นมาก็ได้ อันนี้ถ้าหากมีนักศึกษามาฟังอยู่นี่ลองพิจารณาดู ลองปฏิบัติดู วันหนึ่งไปเรียนอะไรมาวิตกถึงความรู้อันนั้น ค้นคว้าพิจารณาเป็นการทวนความจำ ทีนี้อย่างพ่อบ้านแม่เรือนทั้งหลาย ถ้าท่านผู้ใดเกิดมีปัญหาครอบครัว เช่นอย่างพ่อบ้านแม่บ้านไม่ค่อยจะลงรอยกันมีมติขัดแย้งกันอยู่ ก็ให้พยายาม ตั้งปัญหาถามตัวเองว่าเรามีความบกพร่องอะไร ยกตัวอย่างเช่นบางครั้งท่านอาจจะเผลอไปเที่ยวดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองกลับมา แม่บ้านชักโมโหบิดหัว ท่านอย่าเพิ่งไปโกรธ ถ้าโดนเขาบิดหัวแล้วท่านอย่าเพิ่งไปโกรธให้ตั้งปัญหาถามตัวเองก่อนว่าเราผิดอะไร ถ้าเรามีสติยับยั้งถามตัวเองสักพักหนึ่งเราจะได้ความรู้ ได้ความรู้สึกว่าเราผิดเพราะเราไปเที่ยวดึกเกินไป อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งสำหรับการแก้ปัญหาครอบครัวและชีวิตประจำวัน การปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องการความรู้ความเห็นมาคุยอวดกันให้เสียเวลา เราต้องการธรรมะอันที่สามารถจะมาแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันได้ สามารถแก้ไขปัญหาหัวใจได้สามารถแก้ไขปัญหางานการได้ สามารถใช้พลังสมาธิไปสนับสนุน กิจการงานที่เราทำอยู่ได้ทุกประเภท จึงจะชื่อว่าเป็นการฝึกสมาธิแล้วได้ผลคุ้มค่า แก่การเสียเวลา วันนี้ได้กล่าวธรรมะเบ็ดเตล็ดพอเป็นเครื่องเตือนใจของท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา ในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจแห่งความตั้งใจดีในการที่จะศึกษาธรรมะปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิต ประจำวันขอทุกท่านจงสำเร็จความปรารถนา ตามที่ตั้งไว้โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ นี้ <coughs> เป็นเวลาตอบปัญหานิดหน่อย ที่ว่านิดหน่อยก็เพราะว่า ท่านผู้ฟังเสียงพูดแล้วก็พอจะสังเกตได้ว่าขณะนี้สุขภาพอยู่ในระดับไหน จึงขอใช้คำว่านิดหน่อย เวลาปฏิบัติอยู่มีความรู้สึกว่า มือที่วางอยู่บนตัก นั้นเก่งอยากทราบว่าปฏิบัติถูกหรือไม่ การปฏิบัตินั้นถูกต้อง แต่ว่าการตั้งใจแรงเกินไป เกิดมีการข่มประสาทหรือเก่งกล้ามเนื้อส่วนต่างๆซึ่งเป็นธรรมดาเมื่อจิตสงบลงไปสักนิดหน่อย ไอ้ความตั้งเพราะอาศัยความตั้งใจแรงจนเกินไปนั่นจะทำให้มือไม้มันเก่งไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ ทางแก้ก็คือว่าถอนใจใหญ่สักครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะหายไป แล้วก็ตั้งต้นปฏิบัติใหม่ อันนี้มันเป็นเหตุการณ์นอก เป็นประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติ อันนี้มีปัญหาอีกว่า <coughs> การปฏิบัติที่ใช้คำว่าภาวนาว่าพุทโธ จะใช้พร้อมกับการเพ่งกสิณ เช่นสีเขียวเป็นต้นได้หรือไม่ อันนี้แล้วแต่ความถนัดหรือความคล่องตัวของท่านผู้ใด การภาวนา เป็นการนึกถึงคำพูดคำหนึ่งคือพุทโธ แต่การมองสีเขียวเพ่งสีเขียวเป็นเรื่องของตา เป็นเรื่องของสายตาจะใช้พร้อมกันกับพุทโธพุทโธไปด้วยก็ได้ไม่ขัดข้อง แต่ว่าถ้าจะภาวนาพุทโธแล้ว ลมหายใจควรจะคู่กับพุทโธเป็นเหมาะที่สุด เพราะว่าเมื่อ ภาวนาพุทพร้อมลมเข้าโธพร้อมลมออกโดยปกตินักภาวนาเมื่อจิตสงบลงไปบ้างแล้วคำภาวนาจะหายไป เมื่อคำภาวนาหายไปแล้วจิตจะได้ยึดลมหายใจเป็นเครื่องรู้จะได้ตาม ลมเข้าไปสู่ความสงบอย่างละเอียดนิ่งจนถึงอัปปนาสมาธิ จะใช้ลมหายใจพร้อมนะ พร้อมกับนึกกำหนดอนาปานสติ ลมหายใจกับอนาปานสติลมปราณลมปราณคือลมหายใจอนาปานุสติก็คือลมหายใจเป็นอันเดียวกัน ข้อที่สองนักปฏิบัติถ้าไปโกรธใครเขาเข้า และไปตำหนิเขาไปเพ่งโทษเขาไปนึกว่าเขาเลวและทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ว่าเป็นผู้ไม่มีศีลไม่มีธรรมเหล่านี้ จะมีโทษหรือไม่ ถ้าการว่าการตำหนิถ้าเป็นการติเพื่อก่อไม่มีโทษ ถ้าตำหนิด้วยความหวังดี แต่ถ้าไปกล่าวติเตียนยกโทษ ให้เสียชื่อเสียง เป็นการทำลายแล้วก็มีโทษ ข้อที่สามคนแก่เวลาปฏิบัติไม่สามารถนั่งคูบัลลังก์ได้นานๆ ต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ สมาธิเป็นกิริยาของใจ เราจะกำหนดจิตในท่าไหนได้ ถ้านั่งนานมันเมื่อยก็เปลี่ยนอิริยาบถเสียอย่าไปทรมานร่างกาย เราจะทำสมาธิในท่ายืนเดินนั่งนอนได้ทั้งนั้น กายนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรฝืน ถ้าฝืนมากนักให้โทษ ถ้ารู้ปวดเมื่อยก็เปลี่ยนซะ ไม่ผิด ปัญหาต่อไปเมื่อรับศีลจากพระไปแล้วไปกระทำผิดศีลเข้า มีทั้งเจตนาบ้างและไม่เจตนาบ้าง อย่างนี้จะเป็นบาปกรรม มากกว่าการที่ไม่ได้มารับศีลจากพระ ไปแล้วกระทำผิดศีลหรือไม่ การรับศีลไปแล้วทำผิดบ้างถูกบ้าง แต่ว่าไม่ได้เจตนา เป็นแต่เพียง ขาดการสำรวมขาดสติทำให้ศีลเศร้าหมองนิดหน่อย ทีนี้การที่มารับศีล แล้วรักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ได้ มีขาดตกบกพร่องบ้าง ถ้าข้อเปรียบเทียบก็เหมือนกันกับว่า ผู้ที่มีเสื้อใส่แต่เป็นเสื้อขาด ก็ยังดีกว่าผู้ที่ไม่มีเสื้อจะใส่เสียเลย การสมาทานศีลนี่ถึงแม้ว่าจะขาดตกบกพร่องบ้างก็ยังดี อันนั้นเป็นเรื่องวิสัยธรรมดาของปุถุชนก็ย่อมมีการบกพร่องบ้าง ในเมื่อเราฝึกไปจนคล่องตัวแล้วมันก็สมบูรณ์ไปเอง ดีกว่าไม่ทำเลย ข้อที่สองผู้ที่สมาทานศีลแปดแล้วไปต่อไข่ทำกับข้าวจะผิดศีลหรือไม่ อันนี้เขาว่าไข่สมัยนี้ไข่ที่ฟักเป็นตัวก็มีไม่เป็นตัวก็มี แต่ไข่ที่เขา ทำลายโดยหลักวิทยาศาสตร์ของเขาแล้ว ซึ่งมันจะไม่ฟักออกมาเป็นตัวก็ไม่ผิดศีล แต่ถ้าไข่นั้นมันยังจะเป็นตัวอยู่ ไปต่อยเข้ามันก็มีผิดศีล ข้อสามคำว่าศีลพัตตปรมาสนั้น หมายความว่าอย่างไร กรุณาอธิบาย ศีลพัตตปรามาส คัมภีร์ท่านบางแห่งท่านเขียนไว้ว่าการปฏิบัติ อะไรรูปรูปคำคำไม่แน่นอน ท่านว่าอย่างนั้น ศีลพัตตปรามาสหมาย ตามความหมายที่เข้าใจกันโดยทั่วไป หมายถึงการปฏิบัติอะไรแล้ว มีอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น ถือว่าสิ่งนั้นดีวิเศษ เช่นอย่างผู้ที่ปฏิบัติ ข้อวัดบางอย่างเช่นธุดงควัตร ก็ไปเคร่งตั้งแต่ธุดงควัตร เคร่งจนเป็นอุปาทาน สมาทานศีลก็จนเป็นอุปาทาน ทำบุญให้ทานก็จนเป็นอุปาทานยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งนั้น ทำความเข้าใจเอาอย่างนี้ดีกว่า <coughs> สิ่งใดที่เราทำด้วยอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นเอาจริงเอาจังจนกระทั่งเป็นข้อผูกมัดตัวเองจนกระดิกตัวไม่ได้ กระดิกไปทางไหนก็กลัวแต่จะผิดศีลผิดธรรมอะไรทำนองนี้ อันนี้อยู่ในลักษณะแห่งศีลพัตตปารามาส ข้อสี่คำว่าเทวบุตรมาร เป็นอย่างไร มีบางท่านว่าเป็นเทวดาที่คอยแกล้งผู้ที่ทำความดีจริงหรือไม่ ถ้าจะว่ากันโดยบุคลาธิฐานแล้วก็ เทวบุตรมารก็หมายถึงเทวดาที่คอยมาหลอกหลอน เอาในปัจจุบันนี้เนี่ยเทวบุตรมารเนี่ยมีเยอะ เช่นอย่างนักภาวนาไปแล้ว พอจิตจะเข้าที่รวมเป็นสมาธิที่ถูกต้องแล้วประเดี๋ยวก็มีพระบ้างละ มีผู้ยิ่งใหญ่บ้างละมีเจ้าโน่นเจ้านี่บ้างละเป็นวิญญาณมาบอก การทำอย่างนั้นไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกจะทำเลยอะไรทำนองนี้ อันนี้แหละคือเทวบุตรมาร ทีนี้ ถ้าจะว่า โดยกิเลสที่มันมีอยู่ในตัวของเราเนี่ย เช่นเราตั้งใจว่าจะทำสมาธิภาวนาในวันนี้แหละ อ้าวพอทำไปทำไปพอจะได้สบายแล้วความคิดอันหนึ่งมันเกิดขึ้นมาว่าหยุดดีกว่า ไม่ต้องทำ อะไรทำนองนี้ หมายถึงความคิดที่คอยกระตุ้นเตือนให้เราหยุดพักการกระทำนั้นในลักษณะแห่งความขี้เกียจท้อแท้ เป็นเรื่องของเทวบุตรมัน เครื่องรางของขลังในวัตถุมงคล การพรมน้ำมนต์การเป่าหัวการเจิม หรือการสักยันต์สิริมงคลในศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีความจริงหรือไม่เพราะเหตุใด ไอ้เรื่องที่คำถามที่ถามมานี่เป็นเรื่องของไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์นี่มันเป็นสิ่งที่แฝงมาด้วยกัน ความจริงของไสยศาสตร์เขาก็มีอยู่ตามขั้นตอนของเขาแต่มันเป็นความจริงไม่ขั้นอมตะ ความเป็นจริงของสิ่งที่เป็นมงคล หรือน้ำมนต์หรือของขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้มันจะขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้ชั่วระยะเวลาที่เรามีความเชื่อมั่น ถ้าผู้ใช้ขาดความเชื่อมั่นสิ่งมงคลเหล่านั้นก็ไม่มีความหมายอะไร และถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ขลังศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้ มันก็เป็นบางครั้งบางคราวไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบละชั่วประพฤติดี ทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดนี่เป็นมงคลอันอมตะไม่มีความเปลี่ยนแปลงถ้าใครทำได้ ทีนี้มงคลอันเช่นน้ำมนต์เป่าหัวทั้งหลายเหล่านี้เจิมอะไรหมู่นี้มันเป็นมงคลชนิดที่เราต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่น ในเมื่อผู้อื่นเขาใจ เขาไม่พอใจแล้วเขาไม่ช่วยเราก็หมดท่า เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะได้แสวงหาที่พึ่งกับตัวเองด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทีนี้การทำสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ถามเนี่ย เช่นอย่างการทำมงคลหรืออะไรดังที่ว่าเนี่ย เป็นการผิดไหมเป็นการงมงายไหม อันนี้สิ่งใดที่เรายังยึดถืออยู่ สิ่งนั้นเป็นเรื่องงมงายหมด แม้แต่การปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยถ้าปฏิบัติด้วยอุปาทาน ด้วยความยึดมั่นถือมั่น อยากเป็นผู้ดีวิเศษอะไรทำนองนี้เป็นเรื่องของความงมงายหมด ทีนี้เรื่องวัตถุมงคลต่างๆการพรมน้ำมนต์การเป่าหัวการอะไรเหล่านี้ มันเป็นการให้กำลังใจกัน ตามความนิยมของสังคม แต่ถ้าถึงขั้นปรมัตถ์แล้วไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการเข้าใจธรรมะนี่เราต้องเข้าใจเป็นสองขั้นตอน ขั้นโลกียธรรมขั้นโลกุตตรธรรม ขั้นโลกียธรรมนี่ย่อมมีอัตตาตัวตนมีสมมติบัญญัติมีผู้ชายมีผู้หญิงมีเรามีเขา มีทรัพย์สมบัติมีผู้ถือกรรมสิทธิ์ อันนี้เรื่องของโลกีเราปฏิเสธไม่ได้ แต่ว่าถ้าจิตของเราขึ้นไปอยู่ขั้นโลกุตระ ไปถึงในระดับเพียงแค่ว่ามีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มีแต่ความเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเฉยๆเนี่ยอย่างในท้ายธรรมจักรปวัตตนสูตรที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้ธรรมเห็นธรรม ถ้าภูมิจิตไปสัมผัสถึงขั้นนี้แล้ว คำว่าอัตตาตัวตนผู้ชายผู้หญิงไม่มี ไม่มีสมมติไม่มีบัญญัติไม่มีเราไม่มีเขามีแต่สัจธรรมความจริงปรากฏอยู่เท่านั้น ทีนี้ในขณะที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นดับไปเป็นธรรมดาในขณะนั้นจิตอยู่ในสมาธิอย่างแน่วแน่ ในขณะนั้นท่านอัญญาโกณฑัญญะไม่ติดต่อสัมพันธ์กับโลกภายนอก มีความรู้สึกเฉพาะภายในจิตอย่างเดียว และสิ่งที่ท่านรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดานั้นเป็นการรู้อย่างไม่มีสมมติบัญญัติ มีแต่สัจธรรมความจริง แต่เมื่อท่านอัญญาโกณฑัญญะได้บวชแล้วก็ปรากฏว่าท่านอัญญาโกณฑัญญะ ต้องถือบาตรไปบิณฑบาตกับญาติโยม นี่ต่อแสดงให้เห็นว่าในขณะที่จิตอยู่ในขั้นภูมิของโลกุตระ ท่านไม่สัมผัสกับใครเลย แต่เมื่อจะทำธุรกิจกับชาวโลกนี่เอาเรื่องของชาวโลกเข้าที เพราะอะไรเพราะเบญจขันธ์ของท่านก็เป็นของโลก ยังจะต้องอาศัยปัจจัยสี่จากญาติจากโยม เพราะฉะนั้นในเมื่อท่านหวนกลับมาสัมผัสกับโลกแล้วจึงมีสมมติบัญญัติ ยอมรับว่าฉันอัญญาโกณฑัญญะนะ ฉัน หนึ่งในจำนวนภิกษุเบญจวัคคีย์นะ ฉันเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะ อันนี้คือสมมติบัญญัติที่ท่านจะยอมรับ เพราะฉะนั้นการรู้ธรรมนี่ต้องรู้สองฝั่ง ฝั่งโลกีกับฝั่งโลกุตระทำความเข้าใจให้ดี สัมภเวสีหมายถึงผู้แสวงหาที่เกิด สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปมาไปเข้าฝันคนโน้นฝันคนนี้นั่นพวกนั้นไปหาที่เกิด เรียกว่าสัมภเวสี ทีนี้ภูมิหนึ่งในบรรดา31ภูมิ ไอ้สัมภเวสีนี่ก็เป็นภูมิอันหนึ่งในบรรดาที่หลายหลายภูมิซึ่งหลายกว่า31ภูมิ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับภพภูมิของวิญญาณที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะ อันนี้ขอหยุด10 นาที ไม่ขอหยุดจะขอตอบปัญหาอันนี้เสร็จแล้วก็จะขอยุติเลยทีเดียวเพราะรู้สึกว่าเพลียแล้ว ที่ว่ากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนั้น หมายความว่าอย่างไร อันนี้เป็นความรู้เรื่อง มหาสติปัฏฐานสี่ เกี่ยวกับการพิจารณา กายเวทนาจิตธรรม เห็นกายในกาย เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม คือว่าเห็นว่ากายสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถ้าไปเห็นกายว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล ก็ไม่ใช่เห็นกายในกายไปเห็นกายในสัตว์ในบุคคล ทีนี้ผลลัพธ์ของการพิจารณากายเนี่ย ท่านสอนให้พิจารณา กายให้เห็นสักแต่ว่าเป็นกายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เมื่อจิตเห็นจริงลงไปเลยยอมรับสภาพความจริงว่ากายสักแต่ว่ากายเรียกว่าเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนาก็เหมือนกันเวทนาสักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตก็เป็นแต่เพียงสักแต่ว่าจิตคือความรู้สึกนึกคิดไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ธรรมก็สักแต่ว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่าเห็นธรรมในธรรม ทีนี้ <coughs> ข้อที่สอง เมื่อจิตคิดอยู่ปีติและความสุขมีอยู่บ่อยๆครั้ง จนไม่อยากถอนออกจากสมาธิจะไม่อุบายแก้ไขอย่างไร ในขั้นนี้ ยังไม่ต้องการอยากจะให้ใช้อุบายแก้ไข เพราะ จิต ที่มีปีติและมีความสุขตามที่ท่านว่านี้ ยังไม่มั่นคงเพียงพอ ให้พยายามฝึกให้มีปีติมีความสุขถ้ามันอยู่ในขั้นที่เรียกว่าได้ฌานสมาบัติ อันนี้เป็นความรู้สึกสัมผัสเพียงนิดหน่อยแล้วก็ อยากจะเปลี่ยน อะไรทำนองนี้ ดำเนินให้จิตมันมีความสงบมีปีติมีความสุขบ่อยๆเข้า มันจะได้เกิดความในการเข้าออกสมาธิ แล้วถ้าจะอยากจะให้จิตมันมีสภาพเปลี่ยนแปลง ให้คอยจ้องเวลาจิตถอนออกจากสมาธิ ในเมื่อหมดปีติหมดความสุขในสมาธิแล้ว เกิดความคิดขึ้นมาทำสติตามรู้ความคิดนั้น หรือจะหาอะไรมาพิจารณาก็ได้เพื่อเป็นการฝึกจิตให้มัน รู้จักการพิจารณา สามเวลานั่งสมาธิเลยเดินจงกรม จะลงสู่ความสงบแล้วมีนิมิต เสียงดังมาก เช่นดังเปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่าหรือดังก้องมาแต่ก็มีสติรู้ ไม่ตกใจ ถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นขอให้ถือว่าสิ่งนั้นคือเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ จะเป็นสีแสงเสียงหรือรูปนิมิตอะไรต่างๆก็ตามให้ถือเป็นเพียงเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ประคองจิตทำสติไว้ให้ดีแล้วผลดีจะเกิดขึ้นอย่าไปตกใจหรืออย่าไปแปลกใจกับสิ่งเหล่านั้น ข้อสี่เวลานั่งสมาธิก็ใช้คำบริกรรมคือสมถะตลอด แต่เวลาเดินจงกรมใช้พิจารณากายที่เดิน กำหนดสติกับการเดินทั้งสองควบคู่กันไปจะสมควรหรือไม่ อันนี้สมควรแล้วแต่อุบายของท่านผู้ใด บางทีถ้าหากว่าจิตมันต้องการบริกรรมภาวนาก็บริกรรม ถ้าต้องการจะกำหนดรู้อิริยาบถก็กำหนดรู้อิริยาบถ ถ้ามันต้องการจะค้นคิดพิจารณาก็ให้มันค้นคิดพิจารณาอย่าไปขัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาบางทีมันอาจจะเกิดสงบขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจอย่าไปฝืน บางทีมันอาจเกิดความรู้ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดความรู้ก็อย่าไปฝืนปล่อยมัน ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันหน้าที่ของเรามีแต่ทำสติกำหนดตามรู้เท่านั้น ข้อห้าเมื่อทำสมาธิแล้วจิตไม่ค่อยสงบมักจะน้อยใจคิดว่าตนเองไม่มีวาสนาบารมี อย่าไปคิดอย่างนั้นสิ ในเมื่อจิตไม่สงบ ก็ทำเรื่อยไป ทำสติรู้และพิจารณาว่ามันไม่สงบเพราะอะไร ค่อยแก้ไขและภาคเพียรพยายามทำให้มากๆเข้าเดี๋ยวมันก็เกิดความสงบขึ้นมาเอง นักบวชหญิงแม่ชี มีสิทธิบิณฑบาตเหมือนพระได้หรือไม่ อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจถ้าใครอยากจะบิณฑบาตก็บินได้ที่วัดป่าสารวันก็มีชีผ้าขาวผู้ชายผู้หนึ่งบิณฑบาตเดินตามหลังพระ เขาก็ใส่บาตรจนเต็มเหมือนกัน ข้อเจ็ดการสวด เพื่อต่ออายุหรือทำพิธีต่ออายุนั้น ทำแล้วสามารถจะต่ออายุได้จริงหรือไม่ อันนี้ทำแล้วก็สามารถต่ออายุได้จริง บางทีคนเป็นลมมาเกิดจะช็อกตายในขณะนั้นมีใครสักคนหนึ่งไปปลอบใจแล้วใจดีขึ้นมาก็ต่ออายุไปได้เป็นอุบายวิธีให้กำลังใจกัน แต่ว่าการต่ออายุ เคยมีตัวอย่างนี่ อายุวัฒนกุมาร ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ที่เราเอาบทสวดมาสวดในสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะเนี่ยเกิดจากเรื่องอายุวัฒนกุมาร ทีนี้มีใคร พระพุทธเจ้าพิจารณารู้ว่าอายุวัฒนกุมารจะสิ้นชีวิตโดยยักษ์จะมาจับไปกินภายใน7 วัน พระองค์ทรงพระเมตตาก็พาพระภิกษุสงฆ์ไปสวดมนต์ป้องกันยักษ์ เสร็จแล้วยักษ์ก็ไม่มีโอกาสที่จะมาจับกุมารน้อยไปกินเป็นอาหาร เมื่อสิ้นกำหนดแล้ว ก็หมดสิทธิ์ที่จะมาจับกุมารไปกิน เป็นอาหารก็เป็นว่ากุมาร พ้นจากความตายจึงได้ตั้งชื่อใหม่ว่าอายุวัฒนกุมาร อันนี้เป็นวิธีการต่ออายุเราก็ได้ตัวอย่างมาจากนั่นแหละ ก็เลยมาถือกัน ผู้เฒ่าผู้แก่เจ็บป่วยก็ทำพิธีต่ออายุเพื่อให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นการปลอบใจกัน ส่วนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่น เอาไปพิจารณาดูเอาเอง อาตมาก็ไม่กล้ายืนยัน แต่ว่าสำเร็จในทางการให้กำลังใจกันนี่สำเร็จแน่ คือทำให้ใจดีขึ้น พอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว